สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งไปแล้ว
เนี่ยจอบจมอย่างมึนๆจมอย่างมึนๆ
บักหมู เช้าผู้หนึ่งจูง ตอนแลงผู้หนึ่งจูง เข้าห้องน้ำยามมื้อแลง หมูน้อยดุกดิก
มันดิ้นแบตไปใส่
อ่า มาเบิ่งบ่าวโทนเฮ็ดหยังน้อนี่ บ่าวโทน บ่าวโทน
สวัสดีครับ
ถ้า ถ้าป้านางเอิ้นบ่าวโทนนี่คือ
ต้อง ต้องถามก่อนว่าปะนางหูบ่ว่าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
นะ เพราะว่าปะนางบ่ฮู้นะครับปะนางก็สิอธิบายไปแบบผิดๆต้องต้องต้องให้ปะนางมาถามเองสิถือ คือตอนนี้กำลังกรีดถุงไว้นี่ถุงพลาสติกห่อเสื้อเนี่ยเราจะแกะจุดนี้นะครับเพื่อให้น้องอุ๋งอิ๋งเซ็นตรงนี้
ทุกตัว
อ่าที่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งบางคลิปที่เฮาเห็นเพิ่นเห็นน้องเซ็นเนี่ยเพิ่นว่าเซ็นใส่ถุงบ่
นึกว่าเซ็นใส่ถุง
แม่นนึกว่าเซ็นใส่ถุงแต่ว่าคือถุงเนี่ยเฮาจะกรีดไว้นะครับเฮาจะบ่เอาออกพอเอาออกแล้วพับใส่มันเสียเวลา คือ
มันบ่พับบ่งามคือเก่า
ว่าจะได้แต่ละตัวแล้วก็เข้าถุงบ่ได้นำแล้วก็แกะออกปุ๊บนี่ตัวนี้นี่มันจะเซาเหนียวเลยแล้วมันก็จะติดบ่อยู่
พับ
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะกรีดเจาะบริเวณนี้นะครับเพื่อที่จะให้น้องเซ็นตอนนี้น้องเตรียมเก็บสุดเตรียมของอยู่เพื่อที่จะเดินทางไปงานมินิแต่ว่าเอาแต่เตรียมทางนี้คือกันน้องออกมาน้องสิได้เซ็นเลยนะนี่คือออเดอร์นะครับตัวนี้เซ็นตามออเดอร์ออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมาตั้งแต่ก่อนงานวันเกิดแต่ว่าท่านได้ส่งแต่ก็มีบางคนเพิ่งสั่งมามื้อวานมื้อนี้
อืม อืม
แต่ว่าท่านได้ส่งเพราะว่า รอเซ็นนะครับรอเซ็นรับออเดอร์แล้วก็เซ็นแล้วก็สิแพ็คส่งพร้อมกันนี่
ไซส์เอ็ม
ยอด
ไม่เหลือ
ใส่ เอ็ม บ่มีนะครับผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมา
ป้านาง ป้านางสิ ป้านางสิใส่ยังบ่มีค่ะ
มีแต่ใส่ L กับ เอ็กซ์ แอล อยู่บ้าน
บักหมูดาเชอรี่
ตัวนี้กรีดคือไม่ไม่โดนเสื้อนะครับก้อนกรีดก็สิป้ายเอาไว้หน่อยๆแล้วก็ดึงถุงขึ้นมาจิ้มจิ้มหน่อยๆถุงมันก็แล่นแหละเนี่ยจิ้มหน่อยๆครับ
โอ้ย เด็กน้อยนี่สิมาโวยวายยามนี่ <laughs> บ่เป็นใจเลย
ไว้ไว้กับปิดคลิปไปก่อนละเนาะอย่าให้มันออกสุดปังนะครับ
เออ
สุดปังยอดเรา ทั้งยอดเสื้อทั้งยอดมาลัยนะครับ โอ้
วันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
วันนี้หรือทุกๆวัน
ยอดเสื้อยอดมาลัยก็จะมีมาทุกวัน แต่ว่าเฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ย หลังจากที่ สามสิบหก ล้านเป็นเหตุเนี่ย โอ้
ปังมากบ่
ได้กินข้าวเทื่อเดียวครับตั้งแต่เช้ามา
เอฟ ซี อีหล่า สุดยอดอยู่แล้วนะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง โอนรางวัลน้ำใจมาให้น้อง อุ๋งอิ๋งนี่บ่ฮู้เด้ว่าเจ้าของเป็นคน อั่น เฮ็ดให้เขาเจ้าหมานนะ อีหล่าบ่ฮู้เรื่องดอกค่ะ น้องไม่ได้ตั้งใจด้วย สีส้มสวยมาก ไซส์ เอ็ม มีไหม
ใช้สีสวย
เนี่ย สีโอรส สวย
เขาคือเอิญโอโล
อะไรพี่เขากินแบบ
โอรสสวยมาก แล้วก็แดง แดงกับสด
สวยทุกสีครับ
ใครเป็นคนออกแบบ
ต่อเต้ย
สวยมาก
พี่พนัน
เป็นรูปพระธาตุปางกู พระธาตุปางกูได้อยู่ด้านนี้
อืม
นี่คือพระธาตุปางกู
อ๋อ
ของอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษ
ที่แรก ที่แรกเข้าใจว่าเป็นไอ้สักกำแพงใหญ่
อืม
แต่ว่ารูปเนี่ยจะเอารูปที่ใส่สุด คือเสื้อสีนี่ก็เอารูปที่ใส่สุดสีนี่
อืม
มาใส่นี่
ตามสุดตามสี
ตามตามสีตามสุดตามสีเลยนะ
อืม
สุดตามสีเลย
ไม่ใช่ชุดเดียว
บ่แม่นรูปเดียวเด้บ่แม่นรูปเดียวทุกสีเด้
ขอกินแบบ
คนละชุด
คนละสูตรคนละสีเลยคนละรูปเลย
กินบ่โอเค
โอ้กินกาแฟเยอะโซ่ผมเศร้า
ออกแบบ
แต่ว่ารูปพระธาตุนี่คือรูปเดียวกัน
ได้สวยมาก
แต่ว่ารูปอุ้งอิงนี่คือ
กินกาแฟแล้ว
คนละรูป
กินตอนนี้นอนตอนไหน
โอ้ยกาแฟมันบ่เป็นหยังหรอก
กินตอนนี้ก็ไม่ต้องนอน
เงินบ่
มันจะนอนลงอยู่
กินกาแฟมันมันกล่อมประสาทให้นอนหลับดีเลย
เออรับดี
พอสิ้นแบต
กิน
แต่ถ้าถ้าคนพักผ่อนเพียงพออยู่แล้วแล้วแล้วไปกินกับสิตาแข็งนอนบ่หลับ แต่ถ้าคนพักผ่อนบ่เพียงพอนี่กินกาแฟลงนี่บ่โอ้ยจังแม่นนอนม่วน
รับ รับรับมิซิลี
เวลากินลงแก้วหนึ่งแล้วนอน
หลับแบบบ่ฮู้อิหยังเลยล่ะ
มือตาบ่ขึ้นเลย
นอนแสบกว่าเก่าอีก
นอนม่วนนอนอิ่มได้บัดนี้ตื่นขึ้นมามีแห้งเด้
กินอิหยังก็หลับคือเก่าหัวถึงหมอน ขอแต่มีหมอน
บ่มีหมอนก็หลับให้แต่ว่าเอนลง
หลับ
มันมาอีกแล้ว
ไผเชอรี่บ่
เชอรี่
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้ใดชื่อลิ
เนี่ยผมโด
หมา
เมียโดเด
เนี่ยโด้มัน
แม่แม่บุญรอดเด้
ไม่แล้วโดไปแล้ว
แม่บุญรอดบ่
แม่บุญรอด
แม่บุญรอด
เนี่ยบนรอด
เมียโด
พ่อไม่พ่อพี่ตาไปไปใส่
มี
ไม่
มาอีกแล้วอุ๋งอิ๋งวะ
เอาแต่ลำ
ไปนำ
เอาแต่ลำโพงไว้บ่เอาไม้ไว้
เจอรี่
โอ้ไม่ร้อยนั่นเด้กล่องมันดำหมดเลย
เอาขึ้นรถ
หาอยู่จนว่า
ซ้อมเพลงว่ะ เนี่ยเลย
จนบ่ได้ร้องเพลง
เซ็น
บ่ได้ซ้อมเพลงว่ะ
เซ็นเลยไหม
มืออื่นเขาออกกับม่วงบ่
ดูบรรยากาศ แม่หน่อยสิฮอดยามใดนี่ฮอดไสแล้วบ่นี่
เป็นไง
กำลังนั่งรถมาค่ะ
อ๋อซ้อมเพลง
ค่ะ
แม่กำลังไปกัน
ซ้อมเพลงซ้อมเพลง
ซ้อมเพลงบ่เนี่ย
เดี๋ยวถือไม้มา
มีซ้อมเพลงบ่
ติดลิขสิทธิ์อีกว่ะ
ลิขสิทธิ์บ่ย้านร้อยไทยเอาหน่อยๆย่างหนี เอฟ ซี บอกห้าห้าวิก็ดูนะ
เอฟ ซี บอกปิดเสียงไว้ก็ได้
ปิดเสียงเอาเนาะ
ปิดเสียงจั่งใดอะบังปิดหม้องใด
ปิด ปิดเสียงไว้ก็ได้
ปิดไมค์
ให้แต่ว่าให้เห็นน้องว่าซั่น
บ่
ปิดไมค์ไว้
ปิดเสียงแนวใดมันสิไปเป็นตะเบิง
ปิดไมค์บ่มันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะคือเบิ่งหนังใบ้เดะ
มันบ่เป็นตะเบิงมันเงียบอะมันสิเป็นตะเบิง
มันเงียบแห้งเนาะ
อืม
เออเงียบ
บ่บ่ได้ยินเสียงหยังเลยเด้ครับปิดเสียง
บ่ได้ยินเสียงหยังเลยเด้
อืม
เอาดนตรีไปใส่ เอาเพลงไปใส่
บัดนี้คนเขาเปิดฟังเขาก็สงสัยได้ไปโทรศัพท์ข่อยพี่บ่
ช่วงที่ปิดเสียง <laughs>
เงียบไปเลยเนาะ
ว่าคันคันคันถ้าบ่บอกนะเขาขึ้นจังซั่นอีหลีเด้
เออ โทรศัพท์ข่อยพี่บ่นี่เสียงมันคือเสียว่าว่าได้บาดนี้
ค่ะกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ค่ะ เสื้อสวยสวยสีสดใสมาก
สวยทุกตัว สวยทุกสี
โอ้ย อยากได้สีแดง สีแดงกับสีฟ้า
แดง
บ่มีซ้ำไซส์ เอ็ม ก็คือเบิดเบิดส่ำนี้บ่เฮ็ดออกมาใหม่บ่บัดหึเบิดแล้วเบิดเลยบ่โอ้ย เอาอีกแล้วบ่หมูพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ